อาชีพที่ สาม จะเป็นธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวแพทจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อย ย่อยแรกคือที่มีทะเบียนการค้า ทะเบียนการค้าเป็นแบบไหน ทะเบียนการค้าและหนังสือรับรองนะคะ จะคล้ายกันแบบนี้นะคะ ที่จะออกโดย ดี บี ดี นะคะ ก็จะเป็นหนังสือรับรองไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าจะเป็นห้างร้านห้างบริษัทนะคะ หรือว่าทะเบียนการค้านะคะ แนะนำให้เอามาด้วยนะคะ ถ้ามีก็ดีค่ะ เพื่อยืนยันรายได้ของตัวเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกค้าสำคัญมากเลยคือ statement แพทย์อยากจะบอกว่า statement คือสำคัญมาก ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนอน ใครจะแบบ จะเงินนอนในบัญชีศูนย์บาทไม่เป็นไรเขาขอแค่ลูกค้าขอเดิน statement เพราะจะดูว่าจริงๆแล้วรายได้ของลูกค้าเนี่ย อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราบอกปากเปล่าไป สมมุติว่า statement เราเดินศูนย์แต่ลูกค้ารายได้กันอยู่เดือนละแสน ไฟแนนซ์ไม่เชื่อแน่นอน เพราะฉะนั้นการเดิน statement เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะลูกค้า แพทแนะนำลูกค้าใครที่กำลังยังไม่ได้มีแผนที่จะออกในช่วงนี้ อาจจะออกในอีก หก เดือน เจ็ด เดือนหรือปีหน้า พยายามเดิน statement ไว้นะคะ ทุกอาชีพเลยพยายามเดิน statement ไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะเป็นการบ่งบอกถึงแสดงรายได้ของลูกค้าก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามีทะเบียนการค้านะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหนังสือรับรองบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็มีเอ่ออย่างหนึ่งพวกบิลบิลการซื้อขายซื้อของลูกค้าขายอะไรนะคะ ไม่มีไม่เป็นไรขอแค่มีสินค้าด้วยก็คือมีสต็อกนั่นเองนะคะ ถ้ามีสต็อกก็ดีค่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไร พยายามให้ตัวเองดูว่าเราเรามีการขายจริงอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ช่วยลูกค้าได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจหน้างานอ่ะถัดมานะคะ หัวข้อย่อยที่สองก็คือจะเป็นร้านธุรกิจส่วนตัวที่เป็นร้านแบบแผงลอย หรือว่าเป็นร้านค้าแบบเช่า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแพทขอเน้นเลยก็คือขอเป็นสัญญาเช่า นะคะ สัญญาเช่ากันโดยระหว่างตึกที่เราทำอยู่ หรือว่าจะเป็นสัญญาเช่าแผงลอยนะคะ บิลซื้อของพยายามเก็บไว้ เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเราจะต้องการใช้รถนะคะ พยายามเก็บบิลเก็บของป้าครับ บิลซื้อผัก บิลซื้อหมู บิลซื้อของ บิลซื้อแก้ว บิลซื้อกาแฟ บิลซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามนะคะ ให้พยายามเก็บไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ เดิน statement ไว้เยอะๆนะคะ ทำมันจะทำให้เป็นการแสดงรายได้ของลูกค้าได้